สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุขคนตามมื้อนี้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากิน ต้มมาม่าถาดยักษ์จ้ะพี่น้อง <laughs> จนอืดเบิดแล้วจ้าต้มห้าห่อนะห่อละสิบบาทแล้วก็ใส่ไข่หกฟองจ้ะพี่น้องใส่ลูกชิ้น เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กับนิคมเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำ แอ้ปเปิ้ล กับนิคมจ้า เชิญจ้ะ ฮ้อนๆอยู่เด้อจ้ะพี่น้องไอฮ้อนๆอยู่จ้ะ กินยาม เที่ยงแล้วจ้ะเนาะจะเที่ยงแล้วเนาะ ลูกชิ้น ใส่สี่สิบบาทเด้อจ้ะพี่น้องบักหลายจ้ะ อืมก็แซ่บอยู่เนาะจ้ะพี่น้องโดนๆกินจ้ะ อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง พริกทอดเด้อจ้ะ
แซ่บดีครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
พริกทอดอร่อยจ้ะ ใส่กะหล่ำด้วยจ้ะพี่น้อง ว้าว กระเด็นจ้ะพี่น้อง
เส้นนุ่มดีครับพี่น้อง
แซ่บดีอยู่เนาะ
ครับ
สดกินผักกันจ้ะ อืม แซ่บ อันนี้ค่ะ เส้นยัง กลางคืนเริ่มเย็นแล้วจ้ะพี่น้อง
เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง
เริ่มหนาวแล้วเนาะ ร้อน
สวัสดีครับ
เสียงรถเพิ่นนั่นแกดินเนาะ
ครับ
รถดำเลยจ้ะ อืม หลายครั้งเนาะ
ครับ
ใบบ่จัน
บ่ไหวก็ต้องไหวครับพี่น้อง
เนาะก็บ่หลายดอกนะนะเห็นบ่ บัดนั้นก็ กินลูกชิ้น จะไปลองตักมาไว้ก่อนจ้ะ
เป็นยาว
เจ้าของมักกินมาม่าบ่
ๆมากอยู่ครับ
อันนี้คมเรามักกินอยู่จ้ะพี่น้อง เด็กเส้นจ้ะมันมาจ้ะ <laughs> ลูกชิ้น กินผักจ้ะพี่น้อง
ขอน้ำกินนะครับ
อืม
ตักขึ้นมาใหม่กันครับ ไปซดทีเดียว
จ้ะ เงยหน้าขึ้นด้วยนะคะเธอเดี๋ยวพี่น้องไปเห็นนะจ๊ะ แล้วก่อนแอปเปิลกินแอปเปิลกับกลุ่มหนาเลยนะพี่น้อง รถ
รถหลายๆครับเส้นนี้
เพิ่นไปสีเข่าถ้ารถเกี่ยวเข่า
มันเส้นทางไปน้าไปครับ
จ้า ไปตักกินผักอ่ะ อืม พริกทอดเผ็ด พริกทอดอร่อยนะตัวเองกินไหม กลัวเผ็ดเหรอ
ครับ
อืม อืม เผ็ด เผ็ดพริกจ้ะ โอ้ my god เจ้าของเพิ่งสิ เช็ดเหงื่อหน่อยจ้ะ ที่แรกว่าสิต้มเจ็ดห่อจ้ะพี่น้องโอ้ยหลายคัก ต้มมาแล้วหลายคักเนาะ
ครับ มีกุ้งครับ กุ้งน้ำมันหมาเลยครับตัวสีเหลือง
กุ้งน้อย
กุ้งหน่อย
กุ้งแห้ง กินผักจ้ะ
ครับ
อืม แต่ว่าอั่นข่าวว่าพายุสิเข้าอยู่แล้ว
ครับ
พี่ผักเจ้าของ สดกินเลย สดกินเลยค่ะ โอ๊ยผักตกอีกแล้วจ้ะ อืม งานนี้คงเก่งอยู่แล้วจ้ะ กินเก่งกว่าแอปเปิลพุ่นเด้อจ้ะ เพิ่นกินเส้นมาม่าเก่งกว่าแอปเปิล ลูกชิ้นเน้นๆ
ตักใส่ จานไปก่อนครับพี่น้อง
จ้ะ
แค่ตักกินทีเดียว
อืม เริ่มอิ่มแล้วนะ
ครับ
ยังกินเลยเนาะ
ให้ผมกินบ่ครับ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องบ่ไหวจ้ะ ก็บ่หมดก็บ่เป็นหยังดอก เอาไว้กิน อุ่นกินอีกก็ได้ มื้อนี้สิเฮ็ดสองคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง กินได้ส่ำนี้จ้ะแอปเปิล อิ่ม นิคมกินเก่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วก็ บ่เป็นหยังเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่ได้ว่า เนาะจ้ะพี่น้องเก็บไว้กินอีกก็ได้เนาะจ้ะ แอปเปิลบ่ไหวแล้วจ้ะมื้อนี้ ข้าวคือกันจ้ะข้าวสวยจั่งซี้แอปเปิลกินได้บ่หลายเด้จ้ะพี่น้องข้าวสวยมาม่าจั่งซี้ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้โอเคอยู่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าจั่งซี้ก็แซ่บนะจ้ะพี่น้อง เออเป็นหวัดไหมจ้ะ อากาศเปลี่ยนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะพี่น้องสิเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วบ่จ้ะ จ้ะกินน้ำ <laughs> อิ่มกันแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง กินบ่หมดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้ะแอปเปิลก็เก็บไว้กินต่อคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ถ้ากินบุ่มม่ามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใดแอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ต้องลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง